โปรแกรม GPS วัดที่ดินอันิพล์เป็นโปรแกรมวัดที่ดินใช้สําหรับโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตสําหรับระบบปฏิบัติการ Android ทุกรุ่นวัดพื้นที่ด้วยระบบดาวเทียม GPS ใช้งานง่ายๆแม่นยำเพียงกดปุ่มสองครั้งคือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของพื้นที่ที่ต้องการวัดทุกท่านก็วัดพื้นที่ได้แล้วเป็นโปรแกรมที่ช่างวังวัดช่างสำรวจและ,กะเกษตรกรทั่วประเทศใช้กันอย่างแพร่หลาย โปรแกรม GPS วัดที่ดินอดิพศเหมาะสมหรับในช่างหลังวัดช่างสำรวจเกษตรกร,กรใช้วัดพื้นที่ประเมินราคาสำหรับงานเกี่ยวข้าวไถานาตัดอ้อยสวนยางพาราและงานกษตรกรรมทุกประเภทคุณสมบัติของโปรแกรม GPS วัดที่ดินอดิพ์สามารถใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัสโดยการเดินรอบตามพื้นที่ที่ต้องการวัด ก็สามารถคำนวณพื้นที่และรายได้พร้อมทั้งรายงานสรุปยอดเป็นรายเดือนรายปีวิธีติดตั้งและลงทะเบียนการใช้โปรแกรม 1. พิมพ์คำว่าดิพตในเพ o โตจะปรากฏภาพ 2. เลือกติดตั้งโปรแกรมอดิพต V10 บวกวงเล็บเดือน 3. ติดตั้งโปรแกรมปิพัฒน์วีสเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตใ่่รัผ่านที่ได้รับและกดตกลงวิธีการใช้โปรแกรมในการวัดพื้นที่ 1. เปิดโปรแกรมและเลือกตั้งค่าระบบ 2. กดปุ่มเริ่มต้นแล้วเดินลรอแปลงที่ดิน 3. กดปุ่มสิ้นสุดณัดนะตำแหน่งแปลงที่ดินสุดท้าย 4. ป้อนอัตราการจ้างเป็นเงินบาทต่อไล่แล้วกดตกลง 5. จะได้เนื้อที่และรายได้ค่าจ้าง 6. ก,กดปุ่มบันทึก โปรแกรมอติพน์มีเครื่องมือที่ช่วยให้การทำงานสะดวกใช้งานง่ายเช่น 1. สามารถขยายรูปให้มีขนาดใหญ่ได้ 2. สามารถย่อรูปให้มีขนาดเล็กได้ 3. สามารถขยายรูปแบบเลือกรูปสี่เหลี่ยม 4. สแสดงรูปก่อนหน้า 5. สแสดงรูปขนาดเดิม 6. วัดระยะทาง 7. เป็นเครื่องคิดเลข การใช้โปรแกรมเปิดงานเก่ากดเมนูและเปิดไฟล์เก่าดังภาพ 2. เริ่มงานใหม่กดเมนูสร้างไฟล์ใหม่พิมพ์และกดตกลงดังภาพการสุบรายงานเนื้อที่และรายได้ทั้งหมด 1. กดเมนูและเลือกรายงาน 2. กดเลือกเดือนปีพศที่ต้องการดูรายงาน 3. กดปุ่มรายงาน 4. จะแสดงรายงานจำนวนแปลงทั้งหมดเนื้อที่ทั้งหมดและรายได้ทั้งหมดโปรแกรม GPS วัดที่ดินอลิพจน์ผู้พัฒนาโปรแกรมรงังวัดที่ดินเจ้าแรกที่ใช้งานง่ายที่สุดในประเทศไทย